อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้กลับมาพบกับคุณครูปิ๊กอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตราแม่กก มาตราแม่กกของเรานั้น มีมาตราแม่กก ซึ่งเราได้เรียนไปหลายครั้งแล้ว แต่วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดเล่มนี้กัน เราจำเป็นที่จะต้องมาทบทวน เพื่อให้สามารถนักเรียนสามารถที่จะตอบคำถาม ข้อความในหนังสือแบบฝึกหัดของเราได้นะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตแชร์สไลด์แป๊บหนึ่งอ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ ในหน่วยนี้ในหน่วยพื้นที่เจ็ดนะคะ เราเรียนหน่วยที่เจ็ดเรื่องมาตราแม่กก ซึ่งมาตราแม่กกนะคะ เขามีตัวชี้วัดมาเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง ข้อความและบทร้อยกรองง่ายๆได้ถูกต้องนะคะ ข้ออธิบายที่สองค่ะ ตัวชี้วัดที่สองเขาบอกให้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่านได้สามนะคะ นักเรียนสามารถที่จะคัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดได้และสี่นะคะ นักเรียนสามารถที่จะเขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำนั้นๆได้ด้วยนะคะอ่ะวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะอ่ะสไลด์แรก นักเรียนควรช่วยบอกคุณครูนะคะว่ารูปแต่ละรูปนี้เป็นคำศัพท์ชนิดใดอ่ะเป็นคำชื่อว่าอะไร รูปนกฉันเรียกว่าอะไรคะรูปนี้ฉันเรียกว่านกใช่ไหมคะสองค่ะ ฉันคือเลขเลขอะไรคะ เลขหกใช่ไหมคะ ผีเสื้อมีอะไรคะ ลูกศรชี้ไปตรงที่ปีกใช่ไหมคะ มีปีกโอเค ต่อมาค่ะ ฉันเรียกว่า เรียกว่าอะไรคะ รูปนี้ ดอกรักใช่ไหมคะอ่ะดอกรัก ต่อมาค่ะ สถานที่นี้คือที่ใดคะ น้ำตกใช่ไหมคะอ่าน้ำตกต่อมาเลยค่ะคำว่านกคำว่าหกคำว่าปีกคำว่าตก ดอกและคำว่าดอกรัก เป็นคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดซึ่งอยู่ในมาตราแม่กกใช่ไหมคะ มาตรากกอ่าเรามาค่ะ นักเรียนอ่านคำต่อไปนี้แล้วสังเกตว่ามีลักษณะใดที่เหมือนกัน ใช่ไหม มาดูสิคะ ลักษณะใดที่เหมือนกัน เขาให้คำว่าเลขมา เลขสะกดว่าลอเอขอเลขใช่ไหมคะ สังเกตดูสิคะ เขียนขอไข่แต่อ่านออกเสียงกอไก่แสดงว่าเลขตัวขอไข่นี้อยู่ในมาตราแม่อะไรคะ มาตราแม่กงใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะคำว่าโรค สะกดว่ารอโอคอโรคใช่ไหมคะ รอโอคอโรค คอควายออกเสียงกอไก่แสดงว่าอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ แม่กกเช่นเดียวกัน ต่อมาค่ะคำว่าเมฆสะกดว่ามอเอคอเมฆใช่ไหมคะ คอระฆังออกเสียงเป็นเสียงกอไก่ก็อยู่ในมาตราแม่กกเช่นเดียวกัน แสดงว่าสามคำนี้ก็คือคำที่มีคอควาย คอ ขอไข่ <coughs> คอระฆัง จะเป็นตัวสะกดที่ออกเสียงเหมือนเสียงกอไก่จึงจัดอยู่ในมาตราแม่กกใช่ไหมคะ ซึ่งในมาตราแม่กกจึงมีคำที่ประกอบไปด้วยคำที่เป็นกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกด ซึ่งจะออกเสียงเหมือนเสียงกอไก่เป็นตัวสะกด โดยจะมีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว คำที่อยู่ในมาตราแม่กกนะคะ ที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น ยกตัวอย่างเช่นคำว่ารัก คำว่าสุข คึกคัก วิหก ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ คำในมาตรากกที่ผสมด้วยสระเสียงยาว เช่น ยาก ปลูก เลข เมฆ โชค ต่อมาค่ะ เรามาฝึกอ่านสะกดคำในมาตรากกกันเลยนะคะ คำแรก คำว่าแตก สะกดว่า ตอแอกอ แตก ใช่ไหมคะ ตอแอกอ แตก อ่านว่า แตก ต่อมาค่ะ คำที่สอง สุนัข สะกดว่า สออุสุนออะขอนัก ใช่ไหม อ่านว่า สุนัข ต่อมาค่ะ คำว่านาค สะกดว่า นออากอนาค อ่านว่า นาค น้ำลึก สะกดดังนี้นะคะ นออำนำ นำไม้โท น้ำ ลออึกอลึก อ่านว่า น้ำลึก ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ คำว่า โรคหวัด รอโอคอโรค หอวออะดอหวัด อ่านว่า โรคหวัด จิ้งจอกสะกดว่าจออีงอจิงจิงไม้โทจิ้งจออกอจอกอ่านว่าจิ้งจอก สังเกตดีๆนะคะโรคกับคำว่า คำว่าโรคสะกดด้วยคอควายแต่เวลาอ่านออกเสียงจะต้องเป็นเขียนคำอ่านต้องเป็นกอไก่ใช่ไหมคะ อ่ะต่อมาเรามาฝึกอ่านคำที่อยู่ในมาตราแม่กกต่อเลยคำแรกคำว่าผัก ผออะกอผัก คำที่สองคำว่าเค้ก พอเอกอเคกเค้กไม้โทเค้ก คำที่สามคำว่าหมวก หอมออัวกอหมวกคำที่สี่คำว่าครกคอรอ โอกอครกต่อมาค่ะ คำว่าเชือกชอเอือกอเชือก คำต่อมาค่ะ กระรอกกอรออะกระ รออกอรอกอ่านว่ากระรอก คำต่อมาค่ะนกฮูกนอโอกอนกฮออูกอฮูกอ่านว่านกฮูก คำต่อมาค่ะลูกโลกลออูกอลูกลออูกอโลกอ่านว่าลูกโลกนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาอ่านคำศัพท์ที่นักเรียนควรจะได้ฝึกอ่านซึ่งวันนี้นักเรียนต้องได้ฝึกอ่านกันแน่นอนในแบบฝึกหัด เรามาอ่านพร้อมๆกันกับคุณครูไปเลยนะคะคำแรกคำว่าน้ำพริก น้ำพริก คำที่สองซิกแซกคำที่สามแขกยามต่อมาค่ะฝนตกต่อมาค่ะยกยอ บริจาค อยากใย พญานาค ไข่มุก สุขสันต์ บุคคล บันทึก ลึกลับ จับสลาก มากมายต่อมาค่ะ สายหมอก บอกเล่าเศร้าโศก โยกเยก แม่นก ประมุข คลุกคลี เลขบวก หมวกผ้า ก้อนเมฆ ภาคต้น เอกลักษณ์ ตัวเล็ก เชื้อโรค ถักทอ สกปรก ตกแตก แบกกระจก นกกระจอก กระบอกไม้ ขนนก ต่อมาค่ะ ให้นักเรียนวันนี้เรามาเรียนรู้ความหมายของกันของคำกันนะคะคำต่อคำแรกเลยคำว่าคลุกคลีและจุดจุดนี้หมายถึง เข้าเข้าปะปนรักคนกัน เข้าใกล้ชิดกัน ต่อมาค่ะ ช้างเปือช้างเผือกหมายถึง ช้างที่มีลักษณะดีตามตำรา แตกต่างจากช้างทั่วๆไป ต่อมาค่ะคำว่าโชค โชคหมายถึงสิ่งที่นำผลมาให้โดยคาดหมายได้ยากเช่นคำเช่น โชคร้าย โชคดี ต่อมาค่ะ นกฮูกหมายถึงนกชนิดหนึ่งออกหากินเวลากลางคืน ประมุข ประมุขหมายถึงผู้เป็นใหญ่เป็นหัวหน้าประเทศ ต่อมาค่ะ เปียกโชคหมายถึงเปียกชุ่มทั้งตัว ผาสุกหมายถึงความสำราญ ความสบายใจ ฟักถั่ว ฝักถั่ว หมายถึง สิ่งที่เรียกหรือหุ้มเมล็ดของถั่ว ส่วนใหญ่มีรูปยาวๆ กลมบ้าง แบนบ้าง พญานาคหมายถึงผู้เป็นใหญ่แห่งนาค นาคเป็นสัตว์ในเทพนิยายนะคะ ที่มีลักษณะอย่างงูใหญ่ อย่างเช่นงูใหญ่ที่มีหงอนนะคะ สกปรกหมายถึงเปรอะหรือเปื้อนด้วยสิ่งที่น่าเกลียดนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาฝึกอ่านประโยคที่มีคำในมาตรากกกันนะคะ ต่อมาค่ะ แรกเลย ประโยคแรก พ่อและแม่บอกว่าโชคดีที่มีลูกลูกน่ารักทุกคน ต่อมาค่ะ ประโยคที่สอง พวกเรามีความผาสุกเพราะพวกเราต่างรักและสามัคคีกัน ต่อมาค่ะ พี่เล่นสาดน้ำในวันสงกรานต์จนเปียกโชก ต่อมาค่ะ เราไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยเพราะจะติดโรคได้ ห้า ต่อมาค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นประมุขของชาติ เรามาอ่านนิทานเรื่องนาคกับสุนัขจิ้งจอกแล้วช่วยกันบอกว่าคำที่อยู่ในมาตรากุกมีทั้งหมดกี่คำนะคะ อ่ะ มาเลยค่ะ นากสองตัวเป็นเพื่อนกัน ตัวหนึ่งชอบกินในน้ำชอบหากินในน้ำลึก อีกตัวหนึ่งชอบหากินบริเวณน้ำตื้น วันหนึ่ง ทั้งสองตัวช่วยกันจับปลาดุกมาได้หนึ่งตัว แต่ไม่สามารถแบ่งกันได้ เพราะต่างก็อยากได้ปลาส่วนที่มีพุงติดอยู่ ขณะเดียวนั้น สุนัขจิ้งจอกจึงเดินผ่านมาเห็นนากทั้งสองกำลังทะเลาะเพื่อแย่งปลากัน จึงตรงเข้าไปหา นากทั้งสองจึงขอให้สุนัขจิ้งจอกช่วยตัดสินใจ สุนัขจิ้งจอกจึงแบ่งส่วนหัวให้นากที่หากินในน้ำลึก ส่วนหางให้นากที่หากินในน้ำตื้น ส่วนกลางนั้นลำตัวตรงพุงสุนัขจิ้งจอกเป็นผู้เอาไว้เอง เพื่อเป็นค่าจ้างในการตัดสินความให้นากทั้งสอง อ่ะ เราเริ่มหา เรามาเริ่มหาคำที่อยู่ในมาตรากกกันเลย คำแรกคำว่านาคใช่ไหมคะ ขีดไปเลยค่ะ คำที่สองคำว่าอะไรคะ คำว่าน้ำลึกใช่ไหมคะ คำที่สามคำว่าอะไรคะ คำว่าอีกใช่ไหม สังเกตดูที่ตัวกอไก่เป็นหลักเลยนะคะ คำต่อมานะคะ ในบรรทัดที่สองมีไหมคะ มีใช่ไหมคะ คำว่าปลาอะไรคะ ปลาดุกใช่ไหม ต่อมาค่ะ คำต่อมา มาดูบรรทัดที่สาม คำว่าอะไรคะ คำว่าอยากใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ สุนัขอะไรคะ สุนัขจิ้งจอกใช่ไหมคะ มีคำว่าอะไรอีก คำว่านาค มาอีกค่ะ คำว่านาคอีกแล้วค่ะ สุนัขจิ้งจอกก็มาค่ะ เขาเข้ามาอีกแล้ว คำว่านาคอีกใช่ไหมคะ คำว่านาค โอเค น้ำลึกอีกแล้ว อ่ะ เรามาดูนับดูสิคะ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่รวมคำซ้ำนะคะ มันจะมีทั้งสิ้นกี่คำคะ อ่านนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคำใช่ไหมคะ ถ้าไม่รวมคำซ้ำจะมีคำที่อยู่ในมาตรากกทั้งสิ้น หกคำ แต่ถ้ารวมแล้วจะมีทั้งสิ้น สิบสามคำ โอเคไหมคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูสไลด์ต่อไปเลย ให้นักเรียนฝึกทำข้อสอบในหน่วยนี้นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนกันมา อ่ะ ข้อแรกเลย ข้อใดไม่ใช่คำในมาตราแม่กกคะ ติ๊กตุกติ๊กตึกติ๊กเตอคำว่ากล้วยใช่ไหมคะ ใครตอบกล้วยแสดงว่าถูกต้องนะคะ เพราะกล้วยนะคะ อยู่ในมาตราแม่เกยนะคะ ซึ่งยอยักษ์จะอยู่ในมาตราแม่เกยนะคะ ไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กก ต่อไปค่ะ คำในมาตราแม่กกในข้อใดเขียนถูกต้องคะ มีคำว่าบริจาค ความสุข อินดูอาราบิก เรามาเขียนกันดูสิคะ คิดดูสิคะ ข้อแรกบริจาค ที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้ บริจาคเขาสะกดด้วยตัวอะไรคะ คอควายใช่ไหมคะ เขาใช้ชีวิตอะไรเขียนคำศัพท์เป็นคอควาย ความสุข ถ้าเขียนคำอ่าน อันนี้ถูกไหมคะ ถูกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเขียนเป็นคำศัพท์ไม่ถูกนะคะ จะต้องใช้ขอไข่แทน แต่ฮินดูอาราบิกถูกไหมคะ คำนี้ถูกแสดงว่าข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบข้อสามใช่ไหมคะ เพราะว่าฮินดูอาราบิกถูกต้องเลยนะคะ ตอบข้อสาม อ่ะ ต่อมาเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เรามาดูข้อสามค่ะ คำใดไม่เข้าพวกนะคะ คำแรก ปิกนิก พยักหน้า เปียกโชก ปิกนิก พยักหน้า เปียกโชก อ้าว งงเลยสิ ไม่เข้าพวกยังไง มีตัวมาตราแม่กกเหมือนกันเลย แต่เขาให้เน้นย้ำว่าถ้ามีสองพยางค์จะต้องดูทั้งสองพยางค์ อ่ะ พยางค์ข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกมีแม่กกทั้งกี่ทั้งสองพยางค์ไหมคะ อ่ะ ข้อแรกมีแม่กกสองพยางค์ แสดงว่าอยู่ในพวกแล้วนะคะ ต้องหาแม่กกที่เป็นสองพยางค์เหมือนกับคำข้อแรกเลย เปียกพยักหน้า พยักหน้ามีคำที่อยู่ในมาตราแม่กกกี่พยางค์คะ หนึ่งพยางค์ใช่ไหมคะ มาดูข้อสามค่ะ เปียกโชก เปียกโชกมีคำนี้อยู่ในมาตราแม่กกกี่พยางค์คะ สองพยางค์ แสดงว่าข้อหนึ่งกับข้อสามเป็นพวกเดียวกันใช่ไหมคะ เข้าพวกกัน แต่ข้อไหนไม่เข้าพวกคะ ข้อที่สอง แสดงว่าข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ข้อสองใช่ไหมคะเด็กๆ ตอบไปเลยค่ะ ข้อนี้ตอบข้อสองค่ะ เรามาดูข้อสี่กันเลยค่ะ คำในข้อใดหมายถึงลักษณะที่มีร่วมกัน ข้อแรก ประจักษ์ เอกลักษณ์ สัญลักษณ์ ประจักษ์ เอกลักษณ์ สัญลักษณ์ ตอบมาค่ะ ผิดถูกไม่มีปัญหาเลยค่ะ เฉลยนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำว่าเอกลักษณ์นะคะ เรามาดูคำอธิบายกันเลยค่ะ เพราะเหตุใดทำไมถึงตอบเอกลักษณ์ก็เพราะว่าเอกลักษณ์หมายถึงลักษณะที่เหมือนกันหรือมีร่วมกัน ส่วนคำข้อตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ คำว่าประจักษ์หมายถึงปรากฏชัด อาจเป็นทางตาหรือทางใจ หรือใจก็ได้ ตัวเลือกที่สามนะคะ สัญลักษณ์หมายถึงสิ่งที่กำหนดนิยมกันขึ้นเพื่อใช้หมายความแทนสิ่งหนึ่งนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ข้อห้าค่ะ ข้อใดคือคำในมาตรากกที่เติมในช่องว่างแล้วทำให้ประโยคได้ใจความเหมาะสมที่สุดนะคะ เรามาอ่านรูปประโยคกันก่อน อาหารไทยที่รับประทานคู่กับปลาทูและผักสดคือทำให้เรามีดีนะคะ สองข้อสอง ช่องว่างนี้เราควรตอบคำไหนคะ มีข้อช้อยแรกมีน้ำพริกสุขภาพ ช้อยที่สองค่ะ น้ำพริกความสุข ช้อยที่สามน้ำพริกกับโชค ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะคะ น้ำพริกทำให้เรามีสุขภาพดีใช่ไหมคะ เวลาเราอ่านแล้วมันจะ มีความหมาย ที่เป็นไปในทางเดียวกันหรือเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ แต่ส่วนตัวเลือกที่สองและตัวเลือกที่สามจะไม่เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ หรือขัดแย้งกันไปเลย อ่ะ ข้อหก ข้อใดมีคำในมาตราแม่กกมากที่สุดคะ มาเรามาติ๊กดูทีละข้อไปเลย ข้อแรก ป้าอิ่มชื่อซื้อสลากชิงโชค และถูกรางวัล ป้ามีความสุขมาก อ่ะ เรามาดูตัวไหนที่มี กอไก่อยู่ข้างหลัง ขอไข่อยู่ข้างหลัง คอควายอยู่ข้างหลังบ้าง อ่ะ ป้าอิ่มมีไหม ไม่มีใช่ไหม อ่ะ ข้อแรกคือสลากใช่ไหมคะ ชิง อ่ะ คำว่าโชคใช่ไหมคะ คำว่าถูก คำว่าความสุขใช่ไหมคะ คำว่าสุข คำว่ามาก ข้อนี้มีจำนวนมาตรากงกี่กกกี่คำคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าใช่ไหมคะ เขียนไว้ค่ะ เวลาทำข้อสอบเราต้องไล่ไปทีละช้อยค่ะ ข้อสองค่ะ เจ้าวิหก นกกระจอกกำลังทำรังส่งเสียงจ๊อกแจ๊กสนุกสนานใช่ไหมคะ เรามาหาดูค่ะ เจ้าวิหกมีคอควายอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ คำว่าวิหกก็เป็นหนึ่งคำ นกก็เป็นหนึ่งคำ กระจอกคำว่าจอกหนึ่งคำใช่ไหมคะ คำว่าอะไรคะ คำว่าจอกอีกหนึ่งคำ คำว่าแจ็คอีกหนึ่ง แล้วก็คำว่าสนุก ข้อนี้มีกี่คำคะ นับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้อสองมีหกคำเลยที่อยู่ในมาตรากก ข้อสามค่ะ คนไทยควรมีความสมัครสมานสามัคคี รักใคร่กัน อ่ะ เรามาหาซิ ที่อยู่ในมาตราแม่กกค่ะ อ่ะ คำว่าสมัครนะคะ เห็นคอควายไหมคะ ถ้าเห็นคอควายอยู่ในมาตราแม่กกเลย คำว่าอะไรคะ คำว่ามักใช่ไหมคะ สามัคคี คำว่าอะไรอีก มีไหมคะ มีไหม หมดแล้ว ข้อนี้มีกี่คำคะ มีอยู่สองคำ แสดงว่าเราควรตอบข้อไหนคะ ตอบข้อสองใช่ไหมคะ ข้อนี้ตอบข้อสองเลย ต่อมาค่ะ ประโยคนี้ มีคำในมาตราแม่กกกี่คำคะ อ่ะ เราลองมาทำดูสิคะ เด็กทุกคนโชคดีที่ได้ทำความรู้จักมักคุ้นกันก่อนที่จะไปค่ายพฤกษศาสตร์ อ่ะ นักเรียนเห็นตัวไหนแล้วคำว่าอะไรคะคำว่าเด็กใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนก็ขีดเส้นไปเลยคำว่าทุกข์ใช่ไหมคำว่าโชคคำว่าอะไรอีกคะคำว่าจักรคำว่ามักใช่ไหมคะต่อมาคำว่าอะไรคะคำว่าพฤกษ์ใช่ไหมคะเรามานับดูสิคะเราได้กี่คำคะช้อยเขามีสี่ห้าหกใช่ไหมอ่ะนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกข้อนี้มีกี่คำคะมีหกคำแสดงว่าคำที่อยู่ในมาตราแม่กกมีกี่คำคะหกคำตอบข้อสามไปเลยอ่ะต่อมาค่ะเราไปดูข้อเจ็ดข้อแปดกันเลยคำในมาตรากกข้อใดเขียนผิดนะคะประมุขไข่มุกบุคคลจักรยานอยากได้กับอยากใหญ่ตอบข้อไหนคะตอบข้อสามนะคะข้อนี้เนื่องจากคำว่าอยากได้จะต้องเป็นตัวที่มีออ่างอยู่ข้างหน้าไม่ใช่หอหีบอยู่ข้างหน้านะคะส่วนอยากใหญ่จะเป็นคำที่มีหอหีบนำหน้านะคะต่อมาค่ะข้อเก้าคำใดอยู่ในมาตราตัวสะกดเหมือนคำว่าโยกเยกสังเกตดูดีๆนะคะโยกเยกสองพยางค์นี้มีมาตราอะไรทั้งสองพยางค์คะมาตราแม่กกอยู่ทั้งสองพยางค์เลยมีมาตราแม่กกอยู่ทั้งสองพยางค์เลยใช่ไหมคะต่อมาเรามาดูซิอันไหนมีมาตราแม่กกทั้งสองพยางค์บ้างข้อแรกนะคะบวกเลขทักทายหยวกกล้วยบวกเลขมีมาตราแม่กกกี่พยางค์คะสองพยางค์ใช่ไหมคะทักทายมีมาตราแม่กกกี่พยางค์คะหนึ่งพยางค์ใช่ไหมหยวกกล้วยมีมาตราแม่กกหนึ่งพยางค์แสดงว่าข้อนี้ถ้าจะให้เหมือนกับคำว่าโยกเยกเราต้องตอบตรงคำตรงข้อใดคะตัวเลือกที่หนึ่งใช่ไหมคะตอบคำว่าบวกเลขไปเลยต่อมาค่ะข้อสุดท้ายละคำคล้องจองข้อใดมีคำในมาตรากกทุกคำค่ะร้องเรียนทุกคำก็คือทุกพยางค์นะคะไม่ว่าจะหนึ่งพยางค์สองพยางค์สามพยางค์จะต้องมีคำในมาตราแม่กกนะคะอ่ะร้องเรียนเปียกโชคคางคกตกใจนกเงือกเลือกถูกต้องเป็นมาตราแม่กกทุกคำทุกพยางค์นะคะแสดงว่าข้อนี้ตอบข้อไหนคะข้อสามนะคะค่ะส่วนครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้แบบฝึกหัดเราเรียนเล่มนี้นะคะเราเรียนเราจะเขียนเล่มสีม่วงนี้นะคะที่เขียนว่าภาษาไทยปสองนะคะเราจะเรียนเล่มนี้นะคะอยู่ในบทที่เจ็ดนะคะเดี๋ยวคลิปอธิบายใบงานครูจะส่งให้ทางไลน์กลุ่มนะคะพร้อมกับลิงก์วิดีโอการสอนเรื่องมาตราแม่กกให้นักเรียนเข้าไปศึกษานะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย